สวัสดีครับผม ผมศักดิ์ครับผมช่องวิถีชาวดอย มื้อนี้ก็เข้าป่าแต่ว่าป่านี่มันอยู่ใกล้ๆบ้านพี่น้องใกล้ๆห่างจากบ้านประมาณสัก500เมตรบ่ฮอดกิโลดอก ไอ้ป่าที่มันเขาเก็บซุมื้อเนี่ยนะมันห่างจากนี้ไปฝั่งพูนมันไกลประมาณสักกิโลกว่า แต่ป่านี่ข้างๆบ้านประมาณบ่ฮอดกิโลซ้ำครับ ใกล้ๆบ้านใกล้หมู่บ้านนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่าเป็นดอยนั่นแหละครับผม เนี่ย เป็นสันเขาเสียจะมีแต่ต้นไผ่ แล้วก็มันจะขึ้นตามนี่สิแหละนะครับเนาะ โอเคผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันข้างหน้าครับผม ว่ามันสิมานบ่ โอเคผมอันนี้ก็สิย่าง จะขึ้นดอยนี้ครับผมดอยข้างบนนี่ ว่ามันสิมานบ่มันจะคือบ่ครับผม ครับผมก็เคยแต่ปีที่แล้วดอยนี่มันหลายขนาดครับผม เคยมาเก็บอยู่แล้วเก็บยังก็เห็ดไม้ไผ่เห็ดไม้ซางเนาะดอยนี่คักขนาดเลยเห็ดไม้ไผ่เนี่ย มันมีแต่ไม้ไผ่ขึ้นเต็มเลยไม่มีไผเก็บเลย ลองขึ้นไปเบิ่งนำกัน โอเคครับผม มานี่ก็เงียบกริบครับผมบ่ทันขึ้นบ่เรียกว่าอันใด ตำรามันจะขึ้นเดือนเมษาครับผมเดือนเมษามันจะขึ้นหลายช่วงมัน ประมาณสงกรานต์นั่นแหละคักขนาดเลยขึ้นแบบ ขาวแบบวันนี้ขาวพรุนหมดเลยแบบเก็บบ่หมดเลย แต่ผมมาทำคลิป เก็บ เห็ดหยังเห็ดไม้ไผ่เนาะ ทางนี้ต้นมันหนาแต่เขาบ่ได้ต้นมันสิหนานี่อันนี้ไผ่มันใหม่เนาะ เดี๋ยวมันยังไม่ทันขึ้นดอกคือว่านะ มันสิมีจักดอกบ่เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเนาะ ครับผมมันขึ้น3ดอกครับผม2นี่ดอกหนึงครับใกล้ๆกันครับผม นี่ครับนี่ดอกหนึงใกล้ๆกัน3เอาใช่กันครับผม โอ้ดอกไงครับผมงามเด้อนี่เด้อ นี่ครับผม มันอ่อนกำลังขึ้นเนี่ยมันกำลังขึ้นดอกหนึ่ง อันนี้ครับที่ว่าหัวนี่มันอยู่ใต้ดินครับผม เราดึงมือเปล่าบ่ได้บ่ครับมันอยู่ลึกครับผมไอ้ดอกมันอยู่บนดินเนาะแต่หัวไอ้ตัวนี้มันอยู่ใต้ดินเข้าไปประมาณ4นิ้ว บาง FC บางคนก็บอกคือบ่ดึงเอาเขาบอกมันง่ายกว่าเห็นเขาดึงอันมันคนละพันกันครับผม มันดึงบ่ได้นะครับมันดึงบ่ขึ้นนะครับมันต้องขุดเท่านั้น คันมีเสียมบ่ดีก็บ่ได้กินเด้อครับเด้อต้องเอา อันนี้แข็งๆ งัดขึ้นสิครับผม นี่ครับได้กินนี่ นี่ ขึ้นนี่ครับผมนี่ สีดอกแล้ว อู้ดอกนี้งามขนาดครับผมสีแดงๆ นี่ นี่ครับดึงบ่ได้กินครับผมดึง มาขุดอย่างเดียวครับผม นี่ งามขนาดสีแดงๆนะครับผม นี่ครับผม เดือนตุลาเห็ดไม้ไผ่มันขึ้นกอนี่นะผมมาเก็บตอนนั้นโอ้ขึ้นเต็มขนาดเลยเห็ดไม้ไผ่เต็มกอเลย เต็มกระตานะก็จะล้นกระตาครับกอเดียวนะ นี่ ผมมีเลยครับพี่น้อง มีเป็นพันต้น ต้นมันหลายแต่มันบ่ขึ้นมาทันขึ้นครับผมเดี๋ยวไปหาข้างหน้าครับผม นี่ครับผม กำลังขึ้นครับผม นี่ ขุดให้เบิ้งนะครับเด้อ ขุดให้เบิ้ง นี่ครับมันลึกไปใต้ดินเลยนี่นี่มัน ลึกขนาดพูน โอ้ อุ้ย นี่ครับ โอ้ นี่ นี่ผม นี่ หมูว่าได้กินได้ดึงมือเปล่านี่ <laughs> ว่าได้ อ๋อตัวนี่ ครับผม ตามแต่เฮ็ดคลิปมาแย่ที่สุดเลยครับผม แต่มันกำลังขึ้นดอยนี่คิดว่า หรือว่า แบบคนมันอยู่ไกลไกลแบบอยู่ไกลหมู่บ้านชาวบ้านเขามาเก็บเป็นไปได้เพราะว่ามันอยู่ไกลหมู่บ้านครับผม แต่อยู่ห่างๆคือผมไปทำคลิปมันอยู่ห่างจากหมู่บ้าน1 กิโลก็เลยบ่ไป แต่แถวบ้านเนี่ยคนจะมาเก็บดีเพราะมันอยู่ติดบ้านครับผม นี่มาเบิ่งนะครับมันมีต้นมันจำหลักต้นมันหลายเลยครับเด้อ อันนี้ต้นมันครับผม ไอ้ต้นมันนี่วะนี่มันถูกไฟไหม้ผม มันจะขึ้นในหูนี่แหละถ้ามันขึ้นมานี่เพราะครับมันเป็นหูวะนี่นี่ นี่ครับหูมัน โอ้ยมันกำลังขึ้นบ่วะ มันกำลังขึ้นครับผม โอ้มันกำลังขึ้นครับผม มันกำลังขึ้นอยู่ประมาณ3-4 มือมันจะขึ้นอีหลีเลยครับผมจบไปนี่เห็นเนี่ย เห็นมันเห็นหัวมัน นี่ อันนี้ก็แมนครับมันกำลังขึ้นครับผมผมไม่รู้ว่ามันขึ้นนี่นี่ นี่ครับหัวมันขึ้นครับผมโอ้ไม่มีหัวขึ้นนะครับผมเนี่ย นี่แต่มันเลิกลงไปประมาณขอมือเด้อเดี๋ยวมันจะขุดตัวนี้นะครับเด้อ นี่ มันอยู่เลิกครับผมนี่ นี่มันกำลังขึ้นครับผม นี่เดี๋ยวจะขุดเบิ่งซันเด้อว่ามาขึ้นอีหลีบ่ บ่ได้โม้เด้อครับเด้อไปลองเบิ่งพูดหน่อย อยู่ในหูนี่ ถ้ามันบ่บานเขาสิบ่เห็นเดี๋ยวลองเบิ่งลองเบิ่ง เดี๋ยวลองขุดเบิ่งนะครับเด้อ มันเลิกขนาดพูนนะซ้ำนี่ สามคอมือเลยเลิกขนาดได้อันนี้ มันสิมีคือว่าบ่ ไม่มีหัวบ่อีหลีบ่โอ้มันมีอีหลีกำลังคืนครับผม โอ้มันกำลังคืน นี่ครับผม นี่มันกำลังคืน โอ้มันใช้เวลาหลายมือด้วยครับเนี่ยประมาณ5 มือไปได้นี่2 หนอครับผม มี2 หนอครับผมเอาขึ้นหนอเดียวพอ โอ้มันกำลังคืนครับผม นี่ครับหนอหนึ่งครับผมนี่ นี่ครับหนอหนึ่งเห็นป่ะนี่นี่นี่อยู่หน่อยๆนี่ นี่ มันกำลังขึ้นโอ้ย มาเบิ้งหนอนี้ครับผม นี่ต้นมันห่างกันประมาณศอกหนึ่งครับเนาะ นี่ต้นอยู่ประมาณศอกหนึ่งตอนต้นเนี่ยมันขึ้นแบบ เก็บบ่ไหวครับพี่น้องมันเก็บบ่ไหวดีได้มันคือดีได้เบิ่งมึงหูนี่เด้อ เบิ่งหูนี่มันมีบ่ มีบ่วะ กำลังขึ้นคือเก่าคือกันพี่น้องมันเป็นหัวดันขึ้นมานี่นี่ นี่ คือกันมันกำลังขึ้น โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้แล้วนี่อันนี้นี่ต้นมันที่บน นี่ครับต้นมัน มันขึ้นบ่ นี่ครับเป็นเบิ่มห้อยโบลงไปเลย หัวมันกำลังขึ้นครับนี่เด้หัวมัน เดี๋ยวให้เบิ่งง่ายๆก่อน นี่ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งง่ายๆเด้อชัดๆเลยครับผม พอชัดๆเลยครับผมโอ้ยนี่ครับ นี่ครับเด้อชัดๆเด้อครับเด้อ มันใส่ขึ้นจังใดนี่นี่หัวมัน นี่ดอกมันเห็นบ่นี่ขาวๆเห็นบ่ครับ นี่บ่ให้ขาวๆบ่นี่ นี่ขาวๆเห็นบ่ครับมันขาวๆนั่นๆๆนี่ครับขาวๆนี่แหละหัวมัน ดอกก็มันกำลังขึ้นใช้เวลาหน่อย3 มือ 4 มือครับนี่เห็นบ่ นี่ ครับผมนี่เห็นบ่ นี่ขาวๆนี่ มันกำลังขึ้น โอ้ ถ้ามันขึ้นห่างกันประมาณศอกหนึ่งครับนี่ปะ1 ศอกหนึ่งมันจะมีดอกหนึ่งครับมองนี่ลายขนาดนั้นเป็นพันเป็นพันๆเป็นหมื่นเลยเป็นดอกไปนี่ อ๋อมันกำลังขึ้น พี่น้อง โอ้แย่อยู่ผมมาคุณยังเนี่ย อันนี้ผมขุดให้เบิ่งหันพี่น้องเด้อนี่หูหนึ่งอันนี้ใกล้ๆกันครับผมนี่หูหนึ่งอันนี้มันกำลังขึ้นคือเก่านี่มันแง้มเห็นนะครับผมนี่มันกำลังขึ้น จะน้อย3 มือหรือ4 มือมันจะขึ้นมาบนยอดดินมันจะขึ้นมา สินะมันจะดอกมันจะแตกออกมาสิ ประมาณเดือนเมษาเนี่ยครับ ลายมันจะเต็มขาวไปหมดเลยตอนนี้ แบบเก็บแบบ ครึ่งชั่วโมงเต็มกระตานะพี่น้องเก็บไปบ่หมดดอยนี่กันหลายโพดนะนี่ดอยเนี่ย ป๊อดตัว ป๊อดพี่น้องได้10 ดอกครับผมเนี่ย ได้จากดอกนี่ได้9 10 ดอกหน่อยดอกนี้ที่ผมขุดให้เบิ่งนะครับเนี่ย มันกำลังขึ้นครับผมเนี่ย มันกำสมาธิแต่แบบนี้มันอยู่ในดินนะครับ มันกำลังขึ้นมันตลอยมา3 มือ 3 มือน่าจะขึ้นพ้นดินประมาณนะเนี่ย เนาะ ครับผมประมาณพูดแหละ ช่วงเดือนเมษานะมันสิหลาย ครับผม นี่ โอเคครับผม มื้อนี้ผมไปดอยละดอยนี้ก็ พอแห้งแล้วแดดร้อนขนาดพี่น้องโอเคครับผมเป็นในคลิปที่ขี้ให้ลีตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา ได้10 ดอกครับผมโอ้ยตายแล้ว ครับผมจะได้ก็ขอบคุณหลายครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจครับผม FC ใหม่ FC เก่าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับฝากติดตามพี่ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเบิ่งตอนคืนหลายๆครับผมตอนที่มันเดือนเมษายนนั่นแหละ ก่อนสงกรานต์ช่วงสงกรานต์นั่นแหละก่อนสงกรานต์เนี่ย ขาวไปหมดเลยดอยนี่นะคลิปปีที่แล้วผมเก็บบ่หมดน่ะมาผู้เดียว คันเก็บอีหลีกระตาหนึ่งอ่ะถ้าบ่ต้องถ่ายคลิปนะ30 นาทีเต็มกระตาเลยขุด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 เอาเลยแป๊บเดียวพี่น้อง20 นาทีก็เต็มแล้วเพราะมันมีหลายพี่น้องมีห่างกันประมาณวาหนึ่งหรือบางทีก็ศอกหนึ่งต้นหนึ่งน่ะ ซ้ำปลูกไว้แม่นเมื่อเลยในทางมือที่เราเห็นนี่น่ะ นั่งสิขาวไปหมดเลยโอเคครับผม ฝากติดตามพี่ต่อไปครับผมสวัสดีครับ